สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ดับเบิลคลิกที่คำที่เราสงสัยนะครับ เช่นคำนี้ แล้วก็จะมีไอคอนรูป Translate ขึ้นมานะ คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะแปลให้เราอย่างอัตโนมัติโดยไม่ต้องเปลี่ยนหน้าเว็บนะครับ สวัสดีฮะ เคยมีปัญหาหรือเปล่าในการใช้ Google Chrome นะครับ เดี๋ยววันนี้เข้าเรื่องกันเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอ 5 ส่วนขยายของ Google Chrome ที่ใช้อยู่ในทุกๆวันนะฮะ เป็นประโยชน์มาก ไปดูอันแรกเลยนะครับ เปิดไปที่ Google Chrome นะครับ สิ่งที่จะมานำเสนอวันนี้ก็คือส่วนขยายของ Google Chrome ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ มา 5 อย่างนะฮะวันนี้ก็คือส่วนขยายตรงนี้นะฮะเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Chrome Web Store แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะฮะ อันนี้ก็คือสามารถดาวน์โหลดนะฮะเป็นส่วนขยายของ Google Chrome นั่นเองนะฮะ มีเยอะแยะต่างๆมากมายนะครับ สิ่งที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะฮะมีอยู่ทั้งหมด 5 อย่างนี้นะฮะเป็นส่วนใหญ่นะที่ pin ไว้ ไปดูอันแรกกันเลยนะฮะ อันแรกคือ Snap Color Picker นะฮะ เอาไว้สำหรับดูสีในหน้าเว็บไซต์นะฮะ สมมุติเราเจอสีในหน้าเว็บไซต์ที่ชอบเผื่อเอาไปเขียนเว็บไซต์ของเรานะครับ เราก็สามารถคลิกส่วนขยายนี้ได้เลยนะครับ เราลองไปที่เว็บ Google นะฮะ คลิกไปที่ Snap นะฮะ สมมุติเราเลือกสีเขียวของตัว L นี้นะฮะ คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ เราก็จะได้รหัสสี hex เอานำไปใช้ในการเขียนเว็บได้แล้วนะ หรือเราสามารถใช้ก๊อปจากรูปภาพอื่นๆได้ด้วยนะฮะ สมมุติเราค้นหา color นะฮะ สมมุติเรามีสีต่างๆมากมายในนี้นะฮะ แล้วเราก็อยากจะรู้จังเลยว่าสีนี้คือสีอะไรนะครับ เราก็จะได้รหัสสีมาแล้วนะฮะ นี่สุด easy เราก็สามารถคัดลอกไว้ในโค้ดของเราได้เลยนะครับ สุดแจ๋วสำหรับ Snap Color Picker สุดแจ๋ว แล้วก็อันต่อไปนะฮะ Dark Reader นะครับสำหรับส่วนขยายนี้มีประโยชน์มากๆสำหรับเวลาที่เราอ่านเว็บไซต์ สิ่งสำคัญคือตอนที่เราอ่านเว็บไซต์นะฮะมันสว่างจ้าซะเหลือเกินฮะเราควรจะมีโหมดที่ทำให้มันเป็นโหมดมืดนะฮะเพื่อให้มันไม่แสบตาเกินไปนะครับ สมมุติเราไปที่เว็บไซต์ W3 School นะฮะ นี่คือเว็บไซต์สำหรับการเรียนเขียนโค้ดทุกภาษานะครับ สามารถดูได้ทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ว่าหน้าเว็บมันโอ้โห มันแสบตาซะเหลือเกิน โอ้โห แสบตาเกิน แล้วก็เปิดไปที่ส่วนขยายนี้นะฮะ จากนั้นก็เปิดนี่ เว็บไซต์ก็จะเปลี่ยนเป็นโทนสีเข้ม สามารถเรียนรู้ได้อย่างไม่แสบตานะครับ สุดแจ๋ว แล้วก็สามารถปรับความสว่างได้อีกนิดหน่อยนะครับ คนก็สามารถไปปรับเล่นดูได้เลยนะครับ สุดยอดสำหรับ Dark Reader โอ้โห แสบตา ปิดไว้เหมือนเดิมสำหรับคนชอบแบบสายมืดๆ dark ๆนะครับ ต่อไปส่วนขยายที่ 3 อันนี้คือ Google Translate นะฮะอันนี้สำหรับผมนะ คนที่ไม่เก่งเรื่องภาษานะครับ เวลาเราเปิดเว็บไซต์ต่างประเทศแบบนี้ มันจะมีบางคำที่เราแปลไม่ออกนะ อดีตเราก็จะคัดลอกคำนั้นแล้วก็ไปแปลใน Google Translate นะฮะแต่ว่าตอนนี้มีส่วนขยายแล้วนะครับ คือ Google Translate ตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษ หรือไม่เก่งภาษาอื่นก็สามารถใช้อันนี้ได้อย่างง่ายดายนะฮะ แล้วก็เรียนรู้แบบไม่มีสะดุดนะครับ วิธีการใช้ก็คือดับเบิลคลิกที่คำที่เราสงสัยนะครับ เช่นคำนี้ แล้วก็จะมีไอคอนรูป Translate ขึ้นมานะ คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะแปลให้เราอย่างอัตโนมัติโดยไม่ต้องเปลี่ยนหน้าเว็บนะครับ สุดยอ ดแบบสะดวกสบายนะฮะ อันนี้เราก็จะได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องเปลี่ยนหน้าเว็บนะครับ สะดวกดี หรือสามารถคลิกทั้งประโยคแล้วก็เพื่อแปลได้เลยนะครับ สุดมีประโยชน์ สุดยอด สุดแจ๋ว แล้วก็ต่อไปนะฮะ delete element อันต่อไปนะฮะ อันที่ 4 นะครับ นี่มีประโยชน์มากนะฮะ อันนี้มีชื่อว่า click to remove element นะฮะ element ก็คือส่วนต่างๆที่อยู่บนหน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะฮะ การคลิกหนึ่งครั้งของการใช้ส่วนขยายนี้ก็คือการลบหายออกไปเลยนะฮะ เช่น ผมลบโฆษณาตรงนี้นะ คลิกหนึ่งครั้งหายไปแล้ว หรือผมจะลบหน้านี้ทั้งหน้าก็หายไปแล้วเหมือนกันนะ อันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะ สามารถลบส่วนต่างๆของเว็บไซต์ออกไปได้เลยนะฮะ นี่ในเว็บไซต์เขาก็จะมีเรื่องต่างๆเยอะแยะขึ้นมามากมายนะฮะ สมมุติเราคลิกเข้าไปอ่านนะครับ แบบนี้ก็สามารถปิดได้เหมือนกันนะฮะ ปิดได้ทั้งหมด สุดยอด มีประโยชน์ ทุกคนก็สามารถโหลดไปลองใช้ได้เลยนะฮะ Click to remove element นะฮะ สุดยอด อันนี้เราก็สามารถลบอะไรก็ได้นะ ที่เราไม่ต้องการที่มันโชว์บนหน้าเว็บ เราสามารถลบได้ทั้งหมดเลยนะ ที่ไม่ต้องการโชว์บนหน้าเว็บนะครับ อันสุดท้ายสุดแจ๋วมีประโยชน์มากเลยนะฮะ คือเราสามารถใช้ดูว่าเว็บไซต์นั้นเขาใช้อะไรในการสร้างนะฮะ อันสุดท้ายก็คือนี่นะ
Wappalyzer.
Wappalyzer อันนี้เอาไว้เป็นเพื่อดูว่าเว็บไซต์ที่เราสนใจนั้นเขาใช้โครงสร้างอะไรในการเขียนเว็บนะฮะ สมมุติเราคลิกกันอะไรเว็บ Vue 3 School นี้นะฮะ ก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเขาใช้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็จะเป็นลิงก์คลิกเพื่อไปลิงก์แต่ละอันนะฮะ เพื่อให้เราเรียนรู้ต่อนั่นเองนะฮะ เช่น สมมุติอันนี้ใช้ JavaScript Framework React นะฮะเราก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เราก็จะไปเรียนรู้ต่ออื่นๆได้อย่างมากมายนะฮะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะสำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเขียนเว็บไซต์นะฮะ แล้วก็ไปเปิดเว็บไซต์ที่เราสนใจนะครับ แล้วเราก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเว็บนั้นได้เลยนะครับ สมมุติไปที่ YouTube ของเรานะฮะ ก็คลิก Wappalyzer ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถคลิกดูได้เลยนะครับ สุดยอด ซึ่งเป็นประโยชน์มาก แล้วเราก็สามารถเอาชื่อนั้นไปค้นหาต่อเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ สุดยอด เสร็จเรียบร้อยทั้ง 5 ส่วนขยายนะ แล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายนะ ทุกคนก็สามารถไปโหลดเพิ่มได้นะครับใน Chrome Web Store นะครับ ทุกคนก็สามารถไปเลื่อนดูอื่นๆได้อย่างมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สุดยอด หรือทุกคนใช้อะไรอยู่ก็สามารถแชร์กันได้ในที่คอมเมนต์นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเสาร์หน้า5 โมงเย็นสวัสดีครับขอบคุณฮะ สุดแจ๋ว